กตัญญูต่อตัวเอง ลูกรัก ลูกคงเคยได้ยินพระท่านสอนให้คนเราเป็นคนกตัญญูรู้คุณคน เช่น กตัญญูต่อพ่อแม่ กตัญญูต่อครูบาอาจารย์บ้าง ท่านว่าความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีเขาประพฤติปฏิบัติกันเป็นปกติ แต่ความกตัญญูนั้น จะควรทำแก่คนอื่นเท่านั้นก็หาไม่ หากแต่ควรทำแก่ตัวเองด้วยนะลูก คือเราต้องกตัญญูต่อตัวเองด้วย กล่าวคืออวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรา ไม่ว่ามือเท้าแขนขาตาหู รวมไปถึงหัวใจ ก็ล้วนแต่มีบุญคุณต่อตัวเราทั้งสิ้น เราใช้งานเขา เราอาศัยเขาไปไหนมาไหน เขาช่วยเหลือเรามาตลอดตั้งแต่เกิด เราจึงควรกตัญญูรู้คุณต่ออวัยวะเหล่านี้ด้วย ความกตัญญูต่ออวัยวะร่างกาย เราสามารถทำได้โดยการไม่ใช้เขาจนเกินกำลัง ให้เขาได้พักผ่อนบ้าง ดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดี บำรุงเลี้ยงเขาให้เติบโตแข็งแรงเข้าไว้ หากเขาผิดปกติหรือเจ็บป่วยลงก็ต้องรีบรักษา อย่าปล่อยให้เขาเจ็บปวดทุกข์ทรมานโดยเด็ดขาด การเอาใจใส่เขาก็จะได้อยู่รับใช้เรานานๆ ไม่พิกลพิการหรือทรุดโทรมลงก่อนเวลา และอย่าทำร้ายเขาด้วยการเสพของมึนเมา แล้วก็ยาเสพติดเป็นอันขาด อันเป็นการบั่นทอนกำลังเขาเข้าไป จะทำให้เขาอ่อนแอทรุดโทรม อย่านำเขาไปเที่ยวเตร่หามรุ่งหามค่ำ จนไม่ได้พักผ่อนพอเพียง เป็นการทรมานเขา การที่ทำอวัยวะต่างๆอ่อนแอทรุดโทรมไม่ได้รับการพักผ่อน ไม่ดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควร อย่างนี้ชื่อว่าไม่กตัญญูต่อสังขาร ไม่กตัญญูต่อตัวเอง คนที่ไม่กตัญญูต่อตัวเองเช่นนี้จะมีอายุไม่ยืน และจะถูกโรคภัยเบียดเบียนให้ต้องเจ็บป่วยอยู่เสมอ ล้วนทำให้ตัวเองเดือดร้อนทั้งสิ้น ชีวิตมีค่า ลูกรัก ลูกรู้ไหมว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดคือชีวิต ไม่ว่าชีวิตของเราหรือของใคร ล้วนมีค่าทั้งสิ้น มีค่าทั้งแก่ตัวเองและแก่คนอื่นด้วย ดังนั้นในศีลห้าท่านก็ยกเรื่องการเว้นจากการฆ่าสัตว์ไว้เป็นข้อต้น เพราะเห็นว่าชีวิตสำคัญนั่นเอง จึงไม่ควรฆ่าและไม่ควรเบียดเบียนชีวิตกัน เมื่อลูกรู้ว่าชีวิตมีค่าอย่างนี้แล้ว จึงควรรักษาและทนุถนอมชีวิตให้ดี การกตัญญูต่อตัวเองตามที่บอกมาแล้ว เป็นการถนอมชีวิตอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งคือพยายามใช้ชีวิต ให้มีค่าด้วยการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและคนอื่นให้มากที่สุด อย่างนี้จึงจะเรียกว่าใช้ชีวิตคุ้มค่า ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย เที่ยวเตร่หาความสำราญ สำมะเลเทเมา หาแก่นสารสาระชีวิตไม่ได้ แล้วบอกว่าใช้ชีวิตคุ้มค่า ใช้ชีวิตคุ้มค่าที่ถูกคือ ใช้ชีวิตไปทำประโยชน์ การเอาเปรียบคนอื่น ลูกรัก การที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่นนั้น เราไม่ควรเอารัดเอาเปรียบเขา การเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเป็นการกระทำที่ไม่ดีเลยลูก เป็นกิริยาที่น่ารังเกียจ แม้ว่าจะได้ผลประโยชน์อะไรก็ตามก็ไม่ควรทำ คนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบเขานั้นไม่มีใครชอบหรอกลูก แม้เราเองเราก็ไม่ชอบให้ใครเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเรา เมื่อเราเองไม่ชอบก็ไม่ควรไปทำอย่างนี้กับใคร อย่าเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยหรือหยุมหยิมเพื่อให้ตัวเองสบาย แม้ว่าในบางครั้ง เราสามารถเอาเปรียบคนอื่นได้ แต่เราก็ไม่ควรทำ นอกจากไม่ทำแล้วยังควรที่จะช่วยเหลือเขาอีก อย่างนี้จึงจะเป็นคนที่น่าคบน่านับถือ ดูเอาก็แล้วกัน คนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบเพื่อน ชอบเอารัดเอาเปรียบพี่น้องนั้นน่ะ น่ารังเกียจแค่ไหน ความมีน้ำใจต่อกันต่างหากที่ประเสริฐที่สุด จะเสียเปรียบไปบ้างก็ช่างเถอะ คิดเสียว่าเราได้ทำประโยชน์ให้เขาก็แล้วกัน เราจะได้มีความสุขเอง คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นด้วยความเห็นแก่ตัวนั้น เขาไม่รู้หรอกว่ากำลังทำลายความน่ารัก น่าเชื่อถือในตัวเขาเองลงไปทุกขณะ ไม่ควรคิดว่าการได้เปรียบคนอื่น และเอารัดเอาเปรียบคนอื่นได้ เป็นความโก้เก๋ หรือความสามารถอะไร แท้ที่จริงเป็นการทำลายตัวเองทางอ้อมมากกว่า คนบางคนขาดความน่าเชื่อถือลงไป ไม่มีใครเขายกย่องหรือเชื่อฟังเท่าที่ควร ทั้งที่ตัวเองก็มีอะไรหลายอย่างที่เหนือกว่าคนอื่น แต่ว่าขาดความน่าเชื่อถือไป เพราะเป็นคนชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนี่เองล่ะลูก การผูกใจคน ลูกรัก ในพระพุทธศาสนาสอนวิธีผูกใจคนอื่นไว้สี่ประการ คือแบ่งปันกัน พูดดีต่อกันช่วยเหลือกัน และวางตัวดีต่อกันทั้งสี่ประการนี้ ใครปฏิบัติตามได้ ก็จะยึดเหนี่ยวจิตใจคนอื่นไว้ได้ แต่อยากจะบอกลูกเพิ่มเติมว่า นอกจากควรปฏิบัติตามหลักข้างต้นแล้ว ยังควรเว้นอีกสามประการ คือดูหมิ่นเขา กดเขา และยกย่องคนที่ด้อยกว่าเขาให้เกินหน้าเขาไป ทั้งสามอย่างนี้ ถ้าเราไปทำกับใคร เขาก็จะอึดอัดเสียใจ และก็จะเกิดความท้อแท้ หมดกำลังใจที่จะอยู่ช่วยเหลืองานเรา เมื่อทนไม่ไหวเขาก็จะจากเราไป ทำให้เราขาดกำลังไปโดยใช่เหตุ ยิ่งคนใกล้ตัวเราซึ่งเขามีความจริงใจ และจงรักภักดีต่อเราด้วยแล้ว เรื่องอย่างนี้เปราะบางมาก เพราะเขายอมทุ่มเท ช่วยเหลือเราในทุกอย่าง แต่ผลที่เขาได้รับก็คือเราไปพูดจาดูหมิ่นเขาบ้าง เราไม่ยกย่องส่งเสริมเขา แต่ไปกดเขาไว้บ้าง ไปยกย่องคนอื่นให้คนอื่นมาข่มเหงรังแกเขาบ้าง เมื่อโดนเข้าอย่างนี้ ไม่ว่าใครก็ทนไม่ได้นาน แม้แต่ตัวเราเองถ้าเจออย่างนี้บ้าง ก็คงถอยเหมือนกัน เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ควรทำอย่างนั้น ต้องคอยดูว่าคนใกล้ชิดเราคนใดมีความจริงใจ จงรักภักดีซื่อสัตย์ ไม่มีนอกไม่มีใน เราก็ควรยกย่องชมเชย ให้เกียรติ ให้กำลังใจ แล้วก็สนับสนุนให้ก้าวหน้าสูงขึ้น ให้โอกาสเขาทำงานตามสติกำลังของเขา เราดูอยู่ห่างๆ คอยแนะนำตักเตือน เมื่อเห็นเขาจะพลาด เท่านี้ก็พอที่จะผูกมิตรผูกมัดใจเขาไว้ได้แล้วลูก คนที่ผูกมัดใจไว้ด้วยหลักต่างๆเหล่านี้ เขาจะไปไหนรอด ความล้มเหลวที่แท้จริง ลูกรัก คนเราทุกคนกลัวความล้มเหลวด้วยกันทั้งนั้น โดยเฉพาะในหมู่นักธุรกิจและในชีวิตครอบครัว อันที่จริงทุกคนก็คงเคยผ่านความล้มเหลวกันมาแล้วไม่มากก็น้อย รู้รสชาติของความล้มเหลวกันดี แต่ก็ผ่านกันมาด้วยดีเพราะไม่ท้อแท้ ไม่ยอมจำนนให้แก่ความล้มเหลว ต่อสู้จนเอาชนะมาได้ แต่ความล้มเหลวที่ผ่านมานั้น หาใช่ความล้มเหลวที่แท้จริงไม่ เพราะยังมีความสำเร็จอยู่ ความล้มเหลวที่แท้จริงก็คือความล้มเลิก ความล้มเลิกเป็นความล้มเหลวสิ้นเชิงของคนเรา เพราะจะไม่สามารถไปถึงจุดหมาย หรือความสำเร็จได้เลยลูก แท้จริงไม่ว่าเราจะทำงานอะไร ก็ย่อมจะมีอุปสรรคขัดข้องทั้งสิ้น ผิดพลาดบ้าง ขาดทุนบ้าง ไม่ได้ตามที่ต้องการบ้าง นั่นมิใช่แสดงถึงความล้มเหลว แต่เป็นการบอกให้เราทราบว่า เรายังบกพร่องอยู่ หากเราไม่ท้อแท้เลิกล้มเสียกลางคัน พยายามแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆไป หรือปรับเปลี่ยนงาน ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเสียใหม่ ก็จะพบความสำเร็จได้ในที่สุด ตราบใดถ้ายังลุกขึ้นมาต่อสู้ไปได้ ก็ชื่อว่ายังไม่ล้มเหลว เพราะท่านสอนไว้ว่า เกิดเป็นคนควรพยายามร่ำไป จนกว่าจะสำเร็จประโยชน์ แม้ว่าสิ่งที่พยายามนั้น จะมีทางสำเร็จเพียงน้อยนิด แต่ก็ชื่อว่าได้ใช้ความพยายามแล้ว คนเขาจะดูหมิ่นเราไม่ได้ว่าเป็นคนล้มเหลว เป็นผู้แพ้ ผู้ยอมจำนนต่อชีวิต ดังนั้น ถ้าเราไม่ต้องการล้มเหลว ก็ต้องไม่ล้มเลิก เมื่อยังไม่ล้มเลิก ก็ยังไม่ล้มเหลวแน่นอนแพ้ภัยตัวเอง ลูกรัก เรื่องความกตัญญูนั้น ความจริงไม่อยากจะพูดบ่อยนัก เพราะเกรงว่าลูกจะหาว่าพ่อแม่เรียกร้องความกตัญญูจากลูก แต่ก็จำเป็นจะต้องบอกบ่อยๆ จะเป็นผลดีแก่ตัวลูกเอง กล่าวคือ คนที่ขาดความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเช่น พ่อแม่ที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่ประเทศชาติบ้านเมืองนั้น ถือได้ว่าเป็นผู้แพ้ภัยตัวเอง ประสบความเจริญได้ยาก ยิ่งเป็นคนอกตัญญูหรือเป็นคนเนรคุณด้วยแล้ว ท่านถือว่าเป็นคนบาปหนาทีเดียวลูก ดังที่พระท่านสอนไว้ว่า ได้นั่งหรือนอนใต้ร่มเงาไม้ใด ไม่พึงหักรานกิ่งต้นไม้นั้น เพราะประทุษร้ายมิตรเป็นคนบาป คนที่เนรคุณต้นไม้ที่ตนเคยพึ่งพาอาศัยร่มเงา ท่านยังว่าเป็นคนประทุษร้ายมิตรและคนบาป เพราะทำร้ายแม้กระทั่งต้นไม้ที่มีบุญคุณ แล้วคนละลูก หากว่าเป็นเนรคุณต่อคนที่มีบุญคุณเข้า จะเป็นคนบาปและเป็นคนเลวแค่ไหน คนเนรคุณนั้นย่อมได้รับผลเป็นความชั่วเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาลงโทษเลย แต่ฟ้าดินคือกรรมจะลงโทษเขาเอง ทำให้เขาแพ้ภัยตนเองตลอดไป คนที่แพ้ภัยตัวเองนั้น จะทำอะไรก็ติดขัด มีอุปสรรคไปหมด ที่ควรได้ก็ไม่ได้ ที่ไม่ควรเสียก็เสีย จะได้อะไรแต่ละอย่างดูมันยากเย็นแสนเข็ญเสียจริง คนที่แพ้ภัยตัวเองอย่างนี้ บางทีก็ไม่รู้สึกตัวว่าทำไมตัวเองจึงต้องเป็นแบบนี้ กลับไปโทษคนอื่น โทษชะตากรรม โทษดวงดาวไปโน่น ทั้งที่ตัวเองทำไว้เอง คือตัวเองเป็นคนอกตัญญู เป็นคนประทุษร้ายมิตร หรือเป็นคนเนรคุณคนแท้ๆ การตอบแทนบุญคุณ ลูกรัก การตอบแทนบุญคุณคน ที่มีพระคุณนั้นเป็นสิ่งควรทำ เป็นความดี ผู้คนยกย่องสรรเสริญ แต่การตอบแทนบุญคุณนั้นต้องเป็นไปโดยชอบธรรมถูกต้อง แล้วก็ไม่ก่อทุกข์ก่อเวรให้แก่ตนเองและคนอื่น เช่นต้องการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ โดยการไปปล้นจี้หรือฉ้อโกงเขา เพื่อนำเงินมาซื้อสิ่งของให้พ่อแม่ โดยอ้างว่าทำเพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่ หรือยอมทำชั่วทำผิดเพื่อทดแทนบุญคุณกัน โดยให้การสนับสนุนหรือทำผิดระเบียบต่างๆ ตามที่ผู้มีพระคุณขอร้องให้ช่วย อย่างนี้เรียกว่าตอบแทนพระคุณโดยไม่ถูกทำ ไม่น่านิยมยกย่องและไม่ควรทำ เพราะการตอบแทนบุญคุณคนที่ ไม่ดี แต่มีบุญคุณกันด้วยการยกย่องสนับสนุนหรือยอมให้ได้ เป็นใหญ่มีอำนาจ จะกลายเป็นการส่งเสริม ให้เขาไปก่อความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นต่อไป การที่เราตอบแทนบุญคุณใครอย่างไร จะต้องพิจารณาดูให้ดี ถ้าตอบแทนในทางที่ถูกต้องก็มีคุณ ตอบแทนในทางไม่ถูกต้องก็มีโทษ อยู่เฉยๆไม่ตอบแทนเลยดีกว่า แม้จะไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ขาดทุน หาทางตอบแทนเขาทางอื่นที่ไม่ผิดดีกว่า การตอบแทนโดยวิธีที่เขาได้ แต่ตัวเราต้องมารับกรรม หรือคนอื่นต้องมาเดือดร้อนด้วย ย่อมไม่สมควรแน่นอน การตอบแทนบุญคุณกันนั้น ใช่ว่าจะทำได้ครั้งสองครั้ง ทำได้แค่วันสองวัน หรือทำได้แค่วิธีเดียว ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็สามารถจะตอบแทนบุญคุณเขาได้หลายๆครั้ง หลายๆวิธี ขอให้การตอบแทนนั้นไม่ผิดธรรมเป็นใช้ได้ สุขแท้หรือสุขเทียม ลูกรัก คนเราทุกวันนี้ต่างดิ้นรนขวนขวายหาเงินทองกันตัวเป็นเกลียว แม้ค่ำมืดดึกดื่น ซึ่งควรเป็นเวลาหลับนอน ก็ยังทำงานกันเพื่อเงินทอง ก็จริงอยู่ว่าเงินทองเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคนยุคใหม่ เพราะเงินทองสามารถบันดาลสิ่งที่ตนต้องการได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญและสุข ว่ากันว่ามีเงินก็มีสุข หรือมีเงินเขาเรียกว่าน้อง มีทองเขาเรียกว่าพี่ ถ้ามีทั้งเงินทั้งทอง เขายกให้เป็นทั้งน้องทั้งพี่ แต่ก็ต้องดูกันให้ลึกต่อไปว่า ความสุขนั้นตกอยู่แก่ใคร ใครเป็นคนได้รับสุขที่แท้จริงจากเงินทอง หรือจากลาภยศที่แสวงหากัน ในบางครอบครัวพ่อบ้านมุ่งแต่ทำงานหาเงินให้ครอบครัว จนไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ปล่อยให้ภรรยาและลูกเต้าดูแลกันเองเงียบเหงาอยู่ที่บ้าน ในบางครอบครัวพ่อบ้านไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยสำรองไว้ต่างหาก ได้แต่ส่งเงินทองให้ภรรยาและลูกใช้เป็นเดือนๆไป โดยเข้าใจว่าภรรยาและลูกมีเงินใช้เพียงพอ ก็มีความสุขแล้ว ถ้าจะถามว่าความสุขที่พ่อบ้านหยิบยื่นให้นั้น เป็นความสุขที่แท้หรือความสุขเทียม ก็ตอบได้ว่าเป็นความสุขเทียมแน่นอน ภรรยาและลูกนั้นจะมีความสุขแท้ได้ที่ไหน จะมีก็แต่ความระทมทุกข์ กินน้ำตาต่างข้าว ความสุขที่ปะปนกับน้ำตา และความว้าเหวนั้น จะเป็นความสุขที่แท้ได้อย่างไร บ่อเกิดแห่งความสุขที่แท้จริงในครอบครัวนั้น ก็คือความรักความอบอุ่น และการได้อยู่กันพร้อมหน้า ส่วนเงินทองลาภยศนั้น เป็นเพียงองค์ประกอบเท่านั้น หาความสุขที่แท้ให้ครอบครัวดีกว่า หาสุขเทียมให้ ครอบครัวจึงจะนับว่าเป็นครอบครัวที่แท้จริง ประสาคนแก่ ลูกรัก เรื่องของคนแก่มักเป็นเรื่องน่ารำคาญสำหรับคนหนุ่มสาว ทั้งนี้เพราะวัยแตกต่างกัน คนแก่ส่วนใหญ่จู้จี้ขี้บ่นไป น้อยใจชอบให้ลูกหลานเอาอกเอาใจ ความคิดเชื่องช้า ส่วนคนหนุ่มสาวชอบความรวดเร็วเด็ดขาด ไม่ชอบพูดมาก นอกจากกับคนที่ตัวรักเท่านั้น ประสาคนแก่เป็นอย่างนี้ จึงทำให้คนแก่กับคนหนุ่มสาวเข้ากันไม่ค่อยได้ แม้จะเป็นพ่อแม่ลูกกันก็ตาม เวลานี้พ่อกับแม่เองก็แก่แล้ว อาจจู้จี้ขี้บ่นไปบ้าง ลูกอย่าถือสา เพราะมันไม่ได้ตั้งใจ ทนรำคาญเอาหน่อยก็แล้วกัน คนแก่ก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกคนนั่นแหละลูก เห็นอะไรขวางหูขวางตาไปหมด ไม่ใส่ใจเสียบ้างก็ได้ นิ่งฟังเฉยๆเสียบ้าง ปล่อยให้พ่อกับแม่บ่นไปตามประสาคนแก่ก็ได้ เหนื่อยหนักเข้าก็จะหยุดไปเองนั่นแหละ ทำไงได้ล่ะลูกเอ้ย การจู้จี้ขี้บ่นเขาว่ามันเป็นนิสัยประจำตัวคนแก่ทุกคน หากได้บ่นออกมาบ้าง ได้ดุด่าลูกหลานบ้าง มันก็ทำให้คนแก่อายุยืน เพราะว่าปอดได้ทำงาน เลือดลมมันเดินคล่อง เป็นเครื่องกระตุ้นหัวใจชนิดหนึ่ง หากคนแก่หยุดบ่นเมื่อไร ลูกหลานจะเดือดร้อนเมื่อนั้น เขาว่าอย่างนั้น ลูกคอยดูต่อไปก็แล้วกัน ว่าจริงอย่างที่เขาว่าหรือไม่ ยังไงยังไงตอนนี้ลูกก็อดทนเอาหน่อยก็แล้วกัน พ่อกับแม่จะบ่นให้ลูกหลานรำคาญหูไปได้นานสักเท่าไรฝากไว้ให้ลูก ลูกรัก จงประจักษ์แจ้งจำคำเกื้อหนุน ที่พ่อแม่เอ่ยเอื้อเกื้อการุณ เป็นต้นทุนสร้างชีวิตเสริมกิจการ ขอจบคำพ่อแม่ไว้แค่นี้ ฝากวจีมรดกตกลูกหลาน ช่วยกันจำขับเคี่ยวให้เชี่ยวชาญ จะพ้นผ่านผ่านภัยได้จำเริญ ขอให้ลูกพินิจทำคิดชอบ ถูกระบอบปฏิบัติไม่ขัดเขิน ถูกบุคคลถูกเวลาอย่าขาดเกิน เน้นดำเนินสายกลางทุกอย่างไป ขอจบคำพ่อแม่เพียงแค่นี้ จำลาทีหมดการจะขานไข รักคิดถึงลูกมากจากหัวใจ ถึงตัวไกลใจอยู่คู่ลูกเอ่ย นิทีนางวะปวัตตารังยังปัสเส วัชทัสสินัง คิดไคหวาทิงเมทาวิงตาทิสังปันดิตังพเช ตาทิสังพชะมานัสสะเสยโยโหตินะปาปิโย บุคคลพึงเห็นผู้มีปัญญา ช่วยชี้โทษคอยพูดห้ามปราม เหมือนผู้ชี้ขุมทรัพย์ให้ และพึงคบผู้เป็นบัณฑิตเช่นนั้น เพราะเมื่อคบคนเช่นนั้น ย่อมมีแต่ความเจริญไม่เสียเลย พระธรรมกิตติวงศ์ ทองดีสุรเตโช ปริญญาธรรมเก้า ราชบัณฑิต ท่านผู้ฟังคะ คำพ่อคำแม่จบบริบูรณ์แล้วค่ะ ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการแสงเทียนเสียงธรรมอยู่นี้ ต้องการซีดีธรรมะชุดคำพ่อคำแม่นี้ไปฟังทบทวน โปรดติดต่อไปได้ที่ห้างธรรมสภา ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด แปด หรือที่ดิฉันเพ็ญศรีอินทรทัต ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด นะคะ